spoil นิดนึงมันคือยังไงอ่ะมันคือแบบครึ่งฮุกเหรอครับหรือว่ามันคือทั้งฮุก เอาฮุกหนึ่งแล้วกันใช่ไหมฮะ คำเดียว คอย เก็บ คือเพลงนี้ผมต้องบอกผมจะหาเพลงนี้ฟังเองผมยังหาฟังไม่ได้เลย เพราะว่าทีแรกอ่ะผมฟังได้แต่ว่าเหมือนแบบว่าคนที่เป็นเจ้าของไฟล์เขาลบเพลงนี้ออกไปแล้ว ผมก็เลยหาฟังไม่ได้เหมือนกันฮะผมนึกคีย์ไม่ออกแต่ว่าเดี๋ยวพยายามนึกเนื้อจำได้เนื้อจำได้ฮะ คิดถึงคิดถึง คอยเธอก็ยังไม่กลับมาอีกสักทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ให้โอกาสเราได้กลับมา อุ้ย อ๋อขนาดนี้เลยเหรอครับ ขอบคุณครับ
เอาอีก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  เอาเพลงอะไรอ่ะ เอาเพลงอะไรดีพี่บูมหารสองปะ
ครับครับ
หารสองปะ
หารสองเหรอ